เวนออยเลอร์ ใช้แผนภาพซึ่งตอนหลังเขาเรียกว่าภาพแผนภาพเวนออยเลอร์เป็นการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเซต โดยอ้างอิงถึงว่า เวนเขาจะใช้สี่เหลี่ยมมุมฉากแทนขอบเขตของเอกภพสัมพัทธ์ทั้งหมดก็คือสิ่งที่เราต้องการจะศึกษาทั้งหมดให้อยู่ในกรอบแค่นั้นเอกภพสัมพัทธ์ แล้วใช้รูปของวงกลมหรือวงรี หรืออะไรก็ได้ เขียนอยู่ภายในเอกภพสัมพัทธ์นั้นแทนเซตต่างๆ แต่เซตต่างๆเหล่านั้นจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดให้ ดังที่ไกลอย่างที่พูดไปแล้วก็คือการเขียนเซตทั้งหมด แต่เวน เอามาเขียนเป็นในลักษณะเชิงแผนภาพ อย่างกรณีนี้ เวนใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่เนี่ย แทน อะไร universe ก็คือจะศึกษาแค่กรอบแค่นี้ไม่นอกเหนือจากนี้เด็ดขาด นอกเหนือจากนั้นจะพูดถึงกี่เซต ก็ต้องให้เขียนอยู่ในกรอบแค่นี้ แล้วก็ตั้งชื่อเซตแต่ละเซตนี้ประกอบด้วยอะไร อยู่ภายใต้เงื่อนไขต่างๆทีนี้มาดูกรณีต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างเซต2เซตใดๆถ้า A และ B เป็นเซตใดๆโอกาสที่จะเกิดขึ้น โอกาสที่จะเกิดขึ้น 1ถ้า A เท่ากับ B A เท่ากับ B เวลาเขียนแผนภาพก็คือจะซ้อนกันสนิท กรณีที่2กรณี A เป็นสับเซตของ B หมายความว่าไง A เป็นสับเซตของ B สมาชิกทุกตัวใน A ต้อง อยู่ใน B แล้ว เพราะนั้นในแผนภาพ ก็สามารถจะเสนอก็คือ B ต้อง ใหญ่กว่า A ถ้าแบบนี้ อีกกรณีหนึ่งคืออะไร B เป็นสับเซตของ A เราต้องนึกถึงแผนภาพได้นะฮะนึกถึงโครงสร้าง B สับเซต A ทุกตัวใน B ต้องอยู่ใน A A intersect B เท่ากับ empty set อันนี้เราพูดถึงแล้ว intersection หมายถึงอะไร intersection ก็คือ ส่วนร่วมกัน ก็คือเซต สมาชิกของเซตทั้งสองเซตนั้นเหมือนกัน intersection ก็คืออะไร ส่วนที่มีสมาชิกเหมือนกันทั้ง A กับ B อย่างกรณีนี้คืออะไร A intersect B เท่ากับ empty set หมายถึงว่าเซตสองเซตมีสมาชิกเหมือนกันมีไหม ไม่มี เพราะนั้น ในกรณี A intersect B เท่ากับ empty set เวลาเขียนแผนภาพก็คือ จะไม่มีส่วนใดยุ่งเกี่ยวกันเลย อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิด A intersect B ไม่เท่ากับ empty set ล่ะ ไม่เท่ากับ empty set โอกาสที่จะเกิดขึ้น โอกาสที่จะเกิดขึ้นหนึ่งอาจจะเท่ากันมีไหมมีแต่เราพูดไปแล้ว B เป็น subset A ได้ไหม มีพูดไปแล้ว B subset A พูดไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นทั้ง3กรณีโอกาสที่เกิดขึ้นอีกกรณีหนึ่งก็คือ มีเกี่ยวพันเพียงแค่บางส่วน ว่า แต่ละส่วนต่างๆถ้าพูดถึงเซต2เซต เราจะตัดทั้ง5ประเด็นทั้งหมดออก ให้เหลือเพียงแค่ กรณีนี้ ซึ่งสามารถจะครอบคลุมได้ทั้งหมด ถ้าพูดถึงในกรณี A intersect B เท่ากับ empty set หมายถึงส่วนที่1นี่จะไม่มีเลย ก็จะเหลือแค่ A กับ B ต่างคนต่างอยู่ ถ้าพูดถึง A เป็น subset ของ B ก็ตัดส่วนที่2ออกก็ยังถือว่า A เป็น subset B ได้ B เป็น subset A ก็คือตัดส่วนที่3ออก ก็ยังถือว่า B เป็น subset ของ A โอเคนะฮะ ถ้าเกิด A เท่ากับ B ก็แสดงว่าส่วนที่2กับส่วนที่3เป็นไง ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเราสามารถจะใช้ แผนภาพเวนในกรณีนี้ สามารถบรรยายได้ทั้งหมด ขอให้นักเรียนดูตรงนี้ให้นิดหนึ่งนะฮะขอให้พวกเราดูศึกษาตรงนี้ ถ้าพูดถึงกรณีเซต2เซต พูดถึงกรณีเซต2เซตใดๆก็ตาม โอกาสที่จะเกิดขึ้นต่างๆแบ่งเป็นพื้นที่ทั้งหมดได้อยู่4พื้นที่หรือ4 section พวกนี้ ซึ่งแต่ละ section นี้อาจจะประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด ซึ่งนี้เราจะต้องฝึกอีกทีหนึ่ง ส่วนที่1พูดถึงการกระทำของเซต ส่วนที่1ก็คือพูดถึงการกระทำ เป็นส่วนที่เกิดจากการทำ A intersect B เพราะนั้นพูดถึง A intersect B ก็คือส่วนนี้ ส่วนที่2ในแง่การกระทำของเซต ก็คือ พูดถึงส่วนของ A ลบ B หมายความว่า อยู่ใน A สมาชิกนั้นอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B เพราะนั้นคือเราต้องอ่านความหมายนี่ส่วนที่2ก็คือ A ลบ B ส่วนที่3อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน A ก็คือ B ลบ A ส่วนที่4ก็คือไม่อยู่ทั้งใน A หรือใน B ก็คือไม่อยู่ในส่วนที่1 2 3ใช้สัญลักษณ์อีกกรณีหนึ่งก็คือ complement ของ A union B A union B ขณะนี้คือส่วนไหน A union B A union B ก็คือ สมาชิกรวมทั้งหมดก็คือส่วนที่1 2 แล้วก็3นั่นคือ A union B complement ใช้สัญลักษณ์ตรงนี้ complement complement ก็คือ อยู่ใน universe แต่ไม่อยู่ใน A union B ดูอย่างในกรณีนี้ เซต A เซต B ส่วนนี้คือส่วนไหน5กับ7เหมือนกันไหม เหมือนกันก็คือส่วนที่1 5กับ7ที่เหลือของส่วน A 1 3 ของ B คือ8ที่เหลือ พอมาใส่ตรงนี้เสร็จที่เหลือก็เป็นของอะไร Universe ทั้งหมด ทีนี้มาถามว่า เซตของ A Union B หมายถึงเซตไหน ก่อนอื่นขอให้ศึกษาตรงนี้ พยายามอ่าน section ตรงนี้แล้วค่อยเอาตรงนี้มาตอบ A Union B อ้างถึงส่วนไหน1 2 แล้วก็ 3 เพราะฉะนั้นส่วน 1 2 3 ประกอบด้วยสมาชิกอะไรมั้ง ก็คือ 1 3 5 7 แล้วก็ 8 A intersect B พูดถึงส่วนไหน พูดถึงส่วนที่ 1 สมาชิกก็คืออะไร 5 กับ 7 A ลบ B พูดถึงส่วนไหนขณะนี้ A ลบ B อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็คือพูดถึงส่วนที่ 2 ส่วนที่ 2 ก็คือ 1 3 Complement A Complement A พูดถึงตรงไหน อยู่ใน Universe กรอบทั้งหมด ยกเว้นส่วนของ A ก็คือพูดถึงส่วนที่ 3 กับส่วนที่ 4 ส่วนที่ 3 กับส่วนที่ 4 ก็คืออะไร สมาชิกก็เหลือแค่นี้ก็คือ 2 4 6 แล้วก็ 8 Complement B ทำนองเดียวกัน ยกเว้น B นอกนั้นใช่หมดก็คือ 1 2 3 4 แล้วก็ 6 อันนี้คือการอ่าน section ต่างๆ ทีนี้มาดูว่าในกรณี3เซตมั่ง ถ้าเกิดกรณี3เซต 3เซตที่อ้างถึง พูดถึง section ต่างๆ โอกาสที่จะเกิดขึ้นจะมีทั้งหมดอยู่8 section คือ8ส่วน แบ่งเนื้อที่เป็น8ส่วน แต่ละส่วน บ่งบอกถึงการกระทำได้ทั้งหมด ขอให้พวกเราศึกษาตรงนี้ให้ดีนะฮะ และใช้ให้มันเป็นเหมือนกับมาตรฐานเลยเราจะได้อ้างอิงตอนหลังต่อไปส่วนที่1 2 3 4 5 6 7 8จะมีอยู่8ส่วนสำหรับ3เซต ส่วนที่หนึ่ง อ้างถึงอะไร อ้างถึงการกระทำของเซตมีทั้งหมด3เซตอ้างถึงการกระทำของเซตก็คือ เป็นส่วนซึ่งเกิดจากการกระทำคืออะไร A intersect B intersect C ส่วนที่สอง อย่างที่พูดไปแล้วใช่ไหมฮะถ้าเราจะมาดูส่วนที่สองถ้าสังเกตก็คือ อยู่ทั้งใน A แล้วก็ใน B แต่ถ้าจะพูดถึง A intersect B มันรวมถึงอะไร1กับ2มันรวม1กับ2แต่ขณะนี้ต้องการแค่ส่วนที่2เดียว ส่วนที่2ก็คืออะไร ยังอยู่ใน A intersect B แต่ไม่เอาส่วนของอะไรไปไม่เอาส่วนของ C คงจำได้การไม่เอาส่วนของ C ก็อยู่ในเรื่องของผลต่างเพราะฉะนั้นส่วนที่2ก็คือส่วนซึ่งเกิดจาก A intersect B ลบ C ส่วนที่3คืออะไร ส่วนของ A intersect C เอ้ยส่วนที่3ต้อง A intersect C หักส่วนไหนออก หักส่วนของ B ออก ส่วนที่4 B intersect C ลบ A ส่วนที่5มันอยู่ใน A ถ้าเราสังเกตดูอยู่ใน A ทั้งหมดแต่ไม่เอาส่วนไหน ส่วนที่เป็นของ B กับส่วนของ C อาจจะสร้างเป็นเซตนี้ก็ได้อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B union C ส่วนที่6 6อยู่ในไหน C เอา C เป็นหลัก อยู่ใน C แต่ไม่อยู่ในไหน A union B ส่วนที่7 7อยู่ใน B ไม่เอาส่วนไหนไม่เอาส่วนที่เป็นของ A กับของ C ก็คือหักส่วนที่เป็น A union C ออกไปซะ ส่วนที่8อยู่ในกรอบ universe ทั้งหมด ไม่เอาอันไหน ไม่เอาทั้ง A ทั้ง B แล้วก็หรือของ C ก็คือ อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A union B union C ทีนี้เรามาฝึกตรงนี้ ถามว่า section ตรงนี้คือส่วนไหน อย่าลืมว่าการกระทำใดๆก็ตามต้องกระทำทีละคู่ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ทั้งหมดเกิดจากการกระทำของอะไร ผลต่างตรงนี้ มันก็ต้องหา เซตทั้งสองเซต ค่อยๆไล่ อันนี้เท่าไหร่ complement A คือส่วนไหนต้องเข้าใจ complement A ไม่เอา A ก็คือส่วนไหน ก็คือ8 6 4แล้วก็7 เอามาทำอะไร intersect กับ B ส่วนของ B ล่ะ ก็คือ 1 2 4 แล้วก็ 7 ส่วนที่ intersection กันก็คือส่วนที่ร่วมกัน มีอะไรมั่ง 4 กับ 7 เพราะฉะนั้นเซตข้างหน้าตรงนี้ก็คือพูดถึง section 4 กับ 7 เอามาทำอะไรอีก 4 กับ 7 เอามาลบ ก็คือไม่เอาส่วนของอะไร ไม่เอาส่วนของ 4 ส่วนของ 4 ก็คือ 3 1 4 แล้วก็ 6 เรื่องเซตผลต่าง 4 7 ไม่เอาตรงนี้ ก็จะเหลือเพียงแค่ หักนั้นออกไปก็เหลือเพียงแค่ส่วนที่ 7 เพราะฉะนั้นเซตที่อ้างอิงถึงเมื่อกี้ก็คือเซต complement A intersect B ลบ C พูดถึงส่วนไหน ส่วนที่ 7 ตรงนี้